แม่นหยังล่ะ คอสตูมแต่งให้กูละมื้อนี่ก็ได้ เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนให้ว่ากูบ่มีเมียก็ได้ แต่บ่คือว่าผู้สาวสิอยากจีบอยากหยังแน่เนาะ เห็นว่าเฮาเป็นตัวตลกก็ได้ เฮ็ดไป เห็นว่าเฮาโสดก็ได้ ก็สิบ่คือว่าเฮาอยากอายผู้เสียผู้สาวหน้าฮ้านเลยดอกเว้ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ มื้อนี้มีแนวมาขายครับผม แมงสาบทอดโลละ 50 บาท มีคนสนใจบ่ แมงสาบตัวนี้บอกเลยว่าแมงสาบตัวนี้เฮาเอาไส้ออกแล้ว ตอนนี้ทอดกรอบอร่อย นุ่ม หอมตำดังเลยครับผม มื้อนี้ป๊าดดีใจหลาย มื้อนี้มาบางปู บางปูคือว่าเป็นปู คือเป็นแมงสาบบ่มื้อนี้บ้าง หลงหม่องบ่นี่ เฮ้ย ใสใสใส ผู้ใดเคยเจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วอยู่นี่มีบ่ ถิ่นเก่าถิ่นเดิมเนาะ เคยมาหากินอยู่นี่เนาะ ตะกี้ตะเก่าก็ได้อยู่หม่องพุ้นหม่องพุ้นเนาะ ตอนปีนี้แล้วพี่น้องก็ยังให้การต้อนรับเหมือนเดิม วันนี้ก็ยังดีใจวันนี้ เอ้า เอ้า จะตดเด้อพี่น้อง มันก็เป็นอัดแออัดจักหน่อยหนึ่งนิดเด้อพี่น้องเด้อ ขอร้อง เพราะว่าข่อยได้กินแล้วตอนนี้ มันก็มีของนี่บัดนี้ เอาจังซี่ เดี๋ยวข่อยใช้แดนเซอร์ข่อยแนะนำตัวทีละคน แนะนำตัวบ่ต้องบอกเด้อหล่าเด้อ แนะนำตัวแบบลีลาแบบฝรั่งฝรั่ง ถอดหน้ากากออกพร้อมหล่า มันบ่เห็นอารมณ์สีหน้า ทีละคน อันบ่แม่นมาหำมาเงยเด้ แต่ว่าข่อยว่าสูแตกไปเด้อ สูเอาหำพาเข้าไปข้างล่าง ไปฮอดบ้านหลังสู สูอย่าให้หำสูเปียกใส่พี่น้องเด้ มันอยากอายคน ตำรวจสิจับเฮา แล้วจะเข้าค่ายอนาจาร ตำรวจสิจับเฮา มันสิอยากหล่าเนาะ เอา เอาถอดหมวกแม่มึงทางยังบัก ขอขาดนตรีก่อน โอเค อาจารย์ไป ทักทายแบบน้องฟุก แม่นบ่ อ๋อ เอาไปเลย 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 เอา ไม่เอาบัตร มึงอย่าเป่าขาดเด้อ พอ เอา เอา เอาละละ เอาละละ มา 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 สีชมพู ผู้ใดวะนี่ เอา อันนี้แบบขออีสาน อีสานอาจารย์ เพราะว่าคนอุดรธานี พร้อมแล้ว เอาพร้อมแล้ว นี่คือน้องอาร์ต โอ้ยเสียง มามามา เอาไปก็ไปมาเนี่ย ทักทายแบบน้องแม็กซ์สลัน นี่กัดผ้าด้วย อันนี้เพิ่มท่ายังไง ผู้ใดจับผู้นั้นถืกปรับเงิน 500 เด้อ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เอา มันคือมีสิทธิ์มองหัน ใส่มันวาย โอ้ย ตำรวจจับกูซะเนาะ เอามา สีเหลืองมา เอาแบบสิงโต ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ อาจารย์บอกกันนี่ มา เฮ้ย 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 เออ โอ้ย แม่นสูเป็นหยังก็ไปลีโอเที่ยวนี่นะ สูอยากกินเบียร์ติ กูก็อยากกินแล้วกันล่ะ ผู้ใดเอามาให้กูกินทุกคน มึงเอาไปแล้ว มึงไม่ได้กินเอามื้อนี้นะ มา เดาแบบรำวงนะอาจารย์นี่ รำวงสระบุรีอาจารย์ มา เอา เอา นี่มานี่ โอ้ย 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 ทิ้งมา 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 สระบุรี สระบุรี ติงมา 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 โอ้ย บอกคือให้มานี่มา เอาจังซี่ อันนี้น้องอิหยังวะ น้องเวียบ เอาแบบลำซิ่งนะอาจารย์เด้อ ทักทายแบบลำซิ่งลำยาวเฮา เบิ่งกันนะ อันนี้น้องเวฟ พ่อแม่ตั้งชื่อให้เพราะว่าชอบเล่นเว็บพนัน ตำรวจก็เลยจับ จักแม่นอย่างละมึงกะไดบักอันนี้ อันกูได้ย่องกะไดมึงกะบ่เห็นอะมันจะเลิศเนาะ มึงจะปกแปกให้กูเบิ่งเนาะบักอันนี้กะได เอาสิขอมอบผลงาน